สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Extra Time with SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับ วันนี้ผมริกกี้ครับพาคุณผู้ชมมาที่สนาม True Stadium ครับที่มอธรรมศาสตร์รังสิตวันนี้ครับเป็นการแข่งขันครับฟุตบอลไทยลีกนะครับแมตช์แรกเลยของทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับจะพบกับทีม True Bangkok นั่นเองนะฮะส่วนวันนี้นะครับเกมการแข่งขันของเราจะสนุกสนานมันขนาดไหนเดี๋ยวริกกี้จะพาตะลุยเข้าไปได้ชมกันเลยครับไป คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะฮะที่เห็นต่อคิวยาวนี่ไม่ได้รอเข้าห้องน้ำอะไรนะคุณผู้ชมฮะนี่คือรอที่จะซื้อตั๋วเข้าชมเกมการแข่งขันในแมตช์นี้นั่นเองนะฮะซึ่งโอ้โหนี่นะคุณผู้ชมอันนี้ผมพาไปดูหางแถวครับ นี่ฮะหางแถวอยู่นี่ฮะนู่นฮะส่วนหัวแถวครับนู่นไล่ไปเลยฮะไล่ไปเลยฮะ ไล่ไปเลยครับนู่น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 โอ้โห คือวัดระยะความยาวได้มา8 กิโลเมตรกว่านะฮะคนเนี่ยมากันเยอะมากสำหรับแมตช์นี้นะฮะเอ้ายังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะฮะก็ขอให้ต่อคิวกันแบบ สู้ๆอดทนแล้วเดี๋ยวเข้าไปเชียร์กันด้านในครับ แล้วตอนนี้ครับผมอยู่กับนี่เลยครับแฟนบอลซึ่งตามมาเชียร์ทีม SCG เมืองทองถึงที่นี่เลยและแอบเห็นด้านหลังเสื้อใส่เป็นชื่อของ กัปตันคนใหม่ของทีมเมืองทองเรานั่นคือสารัตนั่นเองนะฮะชอบตังเป็นพิเศษ นะฮะแล้วก็เขาก็พิสูจน์ตัวเองจนก้าวเข้ามาเป็นกัปตันทีมได้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจกับเขาอะค่ะ
แล้วคิดว่าการคุมทีมของเจ้าตังเนี่ยจะทำให้วันนี้เราสามารถนำชัยชนะแมตช์แรกใช่ไหมฮะ
3 แต้มค่ะ
3 แต้มนะฮะน่าจะเป็นของเราแบบสบายๆนะฮะขอบคุณมากครับเอาใจช่วยด้วยนะครับสำหรับทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราสู้ๆ ตอนนี้นะคุณผู้ชมต้อง บอกเลยว่านี่เนื่องจากเสื้อแข่งสีเหลืองของเราเนี่ยเพิ่งทำเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะฮะของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะฮะปรากฏว่าเสื้อขาดนะฮะไม่ใช่ขาดลุ่งลิงนะฮะขาดตลาดครับขายดีฮะขายเกลี้ยงขายแบบเทน้ำเทท่าคนแห่กันมาซื้อไปเก็บสะสมนะครับเพราะฉะนั้นเสื้อแข่งสีเหลืองตอนนี้เนี่ย ขาดตลาดครับต้องรอใจเย็นนิดนึงทีมงานกำลังเร่งผลิตเพื่อที่จะให้ตอบรับสำหรับแฟนบอลที่อยากจะได้เสื้อแข่งของทีม SCG ไปครอบครองครับผม มาจากที่ไหนครับ
สระบุรี
คือเราเป็นนักเตะในอะคาเดมี่ที่สระบุรี แล้ววันนี้เดินทางมาเชียร์เมืองทองเลยตั้งใจมาเชียร์ ชื่นชอบใครพิเศษนะฮะ
ธีรทรครับ
ขึ้นมาเป็น
พี่ตังครับ
พี่ตังตอนนี้ก็มาเป็นกัปตันทีมแล้ววันนี้คิดว่าเมืองทองเราจะสามารถเอาชนะทรูแบงคอกได้ไหมฮะ
ได้
ได้กี่ลูกดี
สามลูกเลยครับ
โอ้โห บอกเลยจัดเต็มฮะรอบนี้ขอ3ลูกนะเต็มๆเลยชนะแน่นอน โอเคเมืองทองสู้ๆ ผมอยู่กับนี่เลยครับครอบครัวของซาริโอฮะซึ่งวันนี้เนี่ยเขาไม่ได้ลงทำการแข่งขันอยู่ Penalty right
I think 1 month.
One month นะครับก็น่าเป็นข่าวร้ายของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรานะฮะที่ ซาริโอเนี่ยก็จะต้องพักมา1เดือน แต่ไม่เป็นไรกองหลังของเราก็ยังมีเยอะแยะมากมายที่ให้สามารถเลือกใช้งานได้ วันนี้มากับครอบครัว What's your name? What?
Lara.
Lara and your
Beatriz.
big daughter, right?
Beatriz. I have one more daughter
Betty. Well, you have one more daughter.
in 6 months in my home.
อ๋อซิงมามีนะครับเป็นครอบครัวมีอยู่สองแต่ว่าคนเล็กเนี่ยยังเด็กอยู่
Yeah. <laughs> Two girl.
6 months right?
6 months. Lola.
Wow, so young you're so
Baby now.
baby now.
<laughs>
And how about you now? It's good,
Yes, I take treatment every day,
right? Yeah.
so I hope to in 1 month to be ready to help the team.
โอเค ก็ ขอกลับปรับสภาพร่างกายนะครับ
Let's see.
ประมาณ 1 เดือนเนี่ยคงจะได้กลับมาร่วมทีมร่วมทัพกันอีกนะครับ โอเค Have fun and enjoy your holiday. โอเค
Okay.
โอเค bye bye
Thank you very much. Thank you.
Thank you. ผมนี่ครับเป็นสภาพบรรยากาศด้านหน้าสนาม True Stadium นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย เหล่าบรรดาแฟนบอลทั้งสองทีมเนี่ยเขาก็เดินทางมาต่อคิวรอซื้อบัตรนะครับผมซึ่งก็หลายคนบอกว่า โอ้โห เนี่ยอีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนี่ก็จะทำการเริ่มการแข่งขันแล้ว ไม่รู้จะทันกันหรือเปล่านะฮะพี่ยังไงครับพี่บอกว่าติดมากันตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย เพิ่งมาถึงนะฮะแต่ว่าตอนนี้แถวยาวมาก คิดว่าน่าจะได้ทันครึ่งแรกไหมฮะ
ตอนนี้ใจอยู่ในสนามครับ
ใจอยู่ในสนามแล้วนะแต่ว่านี่นะแถวมัน
ลุ้นให้ทัน
คนมาเยอะจริงๆสำหรับแมตช์แรกด้วยนะครับของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดก็ยังไงก็ขอให้ทันแล้วนะสู้ๆนะครับ สู้ๆครับมาที่มาถึงกันนานเนี่ยพี่
เพิ่งจะมาถึงเลยครับ
เริ่มต่อกี่นาทีแล้วครับตั้งแต่
ผม10 นาทีแล้ว
10 นาที นี่เหลืออีกประมาณ25 นาที
น่าจะทันอยู่นะ
น่าจะทันครึ่งหลังอะนะ
ไม่โอ้โห เกินไป
โอเคแล้ววันนี้คิดว่าเมืองทองเราจะ
เอาลูกเดียวพอ
ลูกเดียวเหรอน้อยไปป่ะฮะ
ลูกเดียวเอาแค่เน้น3 แต้ม
เน้น3 แต้มนะค่อยๆเก็บ
ใช่ลูกพี่
ผสมหน่อย
ครับครับเจอในสนามลูกพี่
ขอบคุณครับวันนี้เป็นไงครับความพร้อมของ เจ้าบ้าน
ก็
พร้อมมากน้อยขนาดไหนฮะ
มั่นใจครับเต็มร้อยครับ
มั่นใจเต็มร้อย คาดว่าสกอร์วันนี้จะจบที่เท่าไหร่ดีครับ
เอาสัก 2-0 พอครับ
2-0 เมืองทอง2นะฮะ โอเคโอเค
2
สู้ๆแข่งขันในสนาม
ครับผม
ขอให้เชียร์ให้สนุกแล้วกันนะครับ
ครับผมครับ
เฮ้วันนี้เป็นไงฮะประเดิมสนามครั้งแรกของเมืองทองเรา3 แต้มกี่ลูกดีพี่
ประมาณ 3-1
ใครยิงว่างฮะ
ผมว่าวันนี้ชาชาน่าจะประเดิม
มีใครอีกนะ2 ลูก
เข้ามาเล่นเกมได้
เมโลดโอ้ ไอ้นี่ก็เป็นตัวความหวังเหมือนกันนะฮะกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะสำหรับทีมเมืองทองเราก็ยังไงก็คว้า3 แต้มมาให้ได้ก่อนจะจบสกอร์เท่าไหร่ก็ไม่รู้3 แต้มมาให้ได้พอ ประเดิมแบบสวยๆนะโอเคขอบคุณมากเมืองทองสู้ๆ
3 4
เอาละครับแล้วตอนนี้ครับผมเข้ามาใน บริเวณสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณอัฒจันทร์ของฝั่ง ทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรานั่นเองนะฮะซึ่งโอ้โหวันนี้เป็นแมตช์แรกครับแล้วก็แฟนทีมเมืองทองเราเนี่ยมาเชียร์กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่าขวัญและกำลังใจของทีมเนี่ยมากันเยอะขนาดนี้แน่นอนฮะ3 แต้มของเราเนี่ย ก็ คงจะได้ไม่ยากเย็นเท่าไหร่นักนะครับตอนนี้ ก็เกมการแข่งขันเพิ่งเริ่มต้นขึ้นนะเดี๋ยวว่าเราไปเชียร์ทีมเมืองทองเรากันเลยดีกว่าครับ เอาละครับแล้วตอนนี้คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับภายในสนาม True Stadium ครับซึ่งเป็นสังเวียนในการฟาดแข่งกันระหว่างทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับเอาชนะทีม True BU นะครับไปได้3-2อย่างสุดมันเหลือเชื่อมากๆเลยนะและเป็นการแจ้งเกิดของนักเตะดาวรุ่งดวงใหม่ของเรานะหมายเลข22 เจนรบสำเภาดีครับเดี๋ยวเราไป ดูนะบรรยากาศสดๆกันในสนามรวมถึงไปพูดคุยกับเขาว่าเป็นยังไงบ้างกับแมตช์ที่ทำให้ทั้งสนามต้องจดจำเขาไปตลอด นี่ครับผมคือ บรรยากาศสดๆภายในสนาม เป็นความรู้สึกที่เหล่าบรรดา แฟนบอลนะครับที่เข้าชมเกมการแข่งขันเนี่ย จะต้องจดจำไปอีกหนึ่งแมตช์นี่คือ สุดยอดครับแฟนบอลทำเอาดีสุดยอดมากคนที่ เข้ามาเปลี่ยนทำให้เกมของเราที่ตกเป็นรองเนี่ยนะกลายเป็น ขึ้นนำแล้วก็ทำแฮตทริกเป็นการแจ้งเกิดไปในตัวครับสุดยอด เป็นไงความรู้สึกในการ ลงสนามครั้งแรกและสามารถทำแฮตทริกได้นะครับผมเป็นยังไงบ้างความรู้สึกไหนต้องบอกหน่อย
ก็รู้สึกดีใจเนี่ยผมที่เราสามารถทำให้พวกพี่เขาไว้ใจเราได้ระดับหนึ่ง
แล้วประตูแรกที่ยิงไปเนี่ยเป็นการทำให้เราตีตื้นขึ้นมาเป็น 2-1 เนี่ยตอนนั้นรู้สึกไงบ้างฮะ
ก็รู้สึกดีใจเงี้ยผมแต่ก็สู้จนนาทีสุดท้ายเงี้ยผมจนกว่าเราจะ จนกว่ากรรมการจะเป่าหมดอะไรเงี้ยครับผม
ที่สำคัญก็คือทีมเวิร์กจากเพื่อนร่วมทีมด้วยถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนเนี่ยที่สามารถสร้างจังหวะให้เราได้ยิงหลังง่ายๆอะไรเงี้ย
โอเคขอบคุณมากครับเจลบสุดยอด yes ต้องขออนุญาตคุณผู้ชมนะดื่มน้ำส้มเพื่อมาเสียงชุ่มคอหน่อยวันนี้เชียร์จนแบบเสียงแหบเสียงแห้งเลยนะแต่ก็ถือเป็นแมตช์หนึ่งที่สุดยอดมากนะครับใครที่พลาดในการชมในสนามเนี่ยก็ถือว่าน่าเสียดายแต่ไม่เป็นไรครับเรามีภาพไฮไลท์ให้ได้ชมกันนะหรือจะดูติดตามทางรายการ Extra Time with SCG เมืองทองยูไนเต็ดของผมก็ได้นะครับผมอ่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแมตช์และประเดิมศักราชในปี 2018 ได้อย่างสวยสดงดงามครับของการแข่งขันโตโยต้าไทยลีกนะฮะซึ่งทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรานะครับบุกมาเอาชนะคาถิ่นนะครับ True Stadium นะครับ3-2นะครับสุดยอดมากนะฮะนี่แค่เพิ่งเริ่มต้นของการเดินทางเท่านั้นเองนะฮะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับเหล่าบรรดาขุนพลกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราด้วยส่วนนี้ริกกี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับแมตช์หน้านะครับจะสนุกสนานมันขนาดไหนติดตามได้กับรายการ Extra Time with SCG เมืองทองยูไนเต็ดวันนี้ลาไปก่อนครับ